อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้ได้เมนูลาบไก่แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ลาบไก่แล้วก็เอากระดูกมันไปต้มซดน้ำนำค่ะ ไก่โตบักใหญ่ค่ะพี่น้อง อีแม่เพิ่นก็เอามาคั่วค่ะ มาลอกหนังแยกชิ้นส่วนค่ะ แยกชิ้นส่วนเครื่องในหนัง แล้วก็ส่วนของเนื้อค่ะพี่น้อง เนื้อนี่สิเอาไปซอยค่ะ ไปซอยแล้วก็เอาไปสับ เอาไปเฮ็ดลาบค่ะ แต่ว่ากระดูกที่เอาไปต้มนี่ก็เป็นกระดูกติดเนื้อเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ไก่โตบักใหญ่เลยค่ะ ก็จะคล้ายๆ ลาบเป็ดอยู่ค่ะ ก็คือเวลากินลาบเป็ด เราก็สิได้กินต้มเป็ดไปนำเนาะพี่น้อง อันนี้คือกันค่ะ ลาบไก่ต้มไก่ค่ะ แต่บางขั้นตอนก็อาจจะแตกต่างเล็กน้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แยกเครื่องในออกมาเรียบร้อยค่ะ ส่วนของเนื้อนี่จะเอามาซอยค่ะ มาซอยมาหั่นแล้วก็เอาไปสับค่ะ อันนี้ก็ฟักจนมุ่นเลยค่ะพี่น้อง พอสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็บีบบักนาวใส่ค่ะ บีบบักนาวใส่หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง จะคั้นค่ะ คั้นใส่เกลือใส่บักนาว คั้นจนเข้ากันค่ะพี่น้อง คั้นแล้วก็บีบน้ำออกค่ะ บีบน้ำปั้นน้ำออกจนแห้งเป็นก้อนเลยค่ะ ปั้นเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ น้ำนี่บ่ได้ถิ่มเด้อค่ะ บีบออกมาแล้วสิเอาน้ำไปต้มค่ะ ไปต้มหรือไปอูให้สุกเลยค่ะพี่น้อง ก็สิมีความส้มความนัวค่ะ เพราะว่าจะเอาน้ำอันนั้นมาปรุงเฮ็ดลาบเด้อค่ะ ส่วนของไก่สับเป็นก้อนแบบนี้ เราสิเอามาต้มให้มันสุกค่ะ อันนี้ต้มใส่ข่าตะไคร้ใบบักกูดเนาะค่ะ น้ำต้มนี่ต้มข่าตะไคร้ใบบักกูด เพราะว่าสิต้มพวกหนังเครื่องในนำค่ะ นี่ค่ะ กึ๋น ตับ เครื่องใน พวกนี้ก็เอามา หนังซี้ค่ะ ก็เอามาต้มคือกันค่ะ ต้มสุกแล้วก็เอาไปซอยค่ะ ที่แตกต่างกับเป็ดก็คือว่าปกติถ้าเป็นเป็ดนี่ ส่วนของหนังหรือว่าเครื่องในเลือดพวกนี้เราสิเอาไปผัดใส่น้ำมันค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นลาบไก่จะเฮ็ดคือกันก็ได้ค่ะ บ่เป็นหยัง แล้วแต่คนมักค่ะ แต่มื้อนี้อีแม่เพิ่นเฮ็ดแบบเอาไปต้มค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ซอยกึ๋นเนาะค่ะ กึ๋นแล้วก็ตับไก่ เลือดไก่ หนังไก่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือน้ำที่คั้นออกจากไก่สับล่ะค่ะพี่น้อง เอามาอูให้มันสุกค่ะ แล้วก็พักให้แห้ง เอาไปปรุงรสค่ะ เครื่องส่วนผสมเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อไก่สับสุกแล้วค่ะ เครื่องในก็สุก อันนี้ผักกับบักเขือ บักแตง หน่อไม้ต้มเด้อจ้า ส่วนผักหอมที่ใส่ต้นหอม ผักชี หอมเปรย์ หอมซอยค่ะ ใบบักนาวซอย แล้วก็บักพริกซอยค่ะพี่น้อง ใบบักนาวใส่พวกลาบแบบนี้มันจะหอมค่ะ ถ้าไผบ่มักบ่ใส่ก็ได้ค่ะ วิธีปรุงรสค่ะ เอาน้ำคั้นไก่ที่เราต้มสุกแล้วอะค่ะ เอามาใส่เกลือ ชูรส น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่น ข้าวคั่วค่ะ จากนั้นก็เอาผักหอมทุกอย่างค่ะที่ซอยไว้เทลงไปแล้วคนค่ะ คนให้เข้ากันซะก่อน จั่งสิเอาพวกเนื้อไก่สับลงค่ะ กับเครื่องในค่ะ สัดส่วนนี่ตามความชอบเลยค่ะพี่น้อง มักส้มมักหยังก็เพิ่มบักนาวได้เด้อค่ะ แต่ว่าน้ำซุปอันนั้น น้ำคั้นนี่มันมีความส้มความนัวของเกลืออยู่แล้วค่ะ ก็ค่อยๆ ปรุงไปเด้อจ้า นี่ค่ะ เอาไก่เอาเครื่องในหยังลงแล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ ปรุงไปตามความชอบค่ะพี่น้อง จนแซ่บพู้นล่ะจ้า อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ลาบไก่ค่ะ ต่อไปก็สิไปต้มกระดูกเด้อจ้า เครื่องต้มก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบบักกูด บักขามดิบ บักเขือเทศค่ะ หอมแดง กระเทียมทุบ ที่สำคัญมื้อนี้สิใส่ใบมอนนำค่ะพี่น้อง ใบมอนนี่ก็ซ่อยให้มีความนัวมากขึ้นค่ะ คล้ายๆ ใส่ซาแหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้มน้ำใส่ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด ใส่เกลือ ชูรสสองอย่างค่ะ จากนั้นก็เอาเครื่องต่างๆ ลงไปค่ะ เครื่องต้มยำนี่ล่ะจ้า บักเขือเทศค่ะ ใบบักกูด หอมแดง กระเทียม บักขามดิบค่ะ แล้วก็ใบมอนใส่ลงไป น้ำเดือดก็เอาไก่ลงไปค่ะ ก็ต้มจนไก่สุกเลยค่ะพี่น้อง ก็จะปิดท้ายด้วยบักพริกดิบกับต้นหอม แล้วก็ผักหอมเปรย์ค่ะ เพิ่มความหอม กินคู่กับลาบไก่ค่ะ ซดน้ำ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มกระดูกไก่ค่ะ กระดูกไก่ติดเนื้อนะคะ ใส่ใบมอนนัวๆ ค่ะพี่น้อง กินกับลาบไก่ ผักสด บักเขือ บักแตง หน่อไม้ต้มค่ะ แซ่บๆ ค่ะ บรรยากาศช่วงฝนตกกินข้าวแซ่บค่ะพี่น้อง บรรยากาศดี เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ลาบไก่ต้มไก่ซดน้ำฮ้อนๆ ลาบไก่แซ่บๆ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า